มาเลย
เสื้อตัวเท่าไหร่คะ
เอ่อยี่สิบ
ทำไมขายถูกจังอ่ะ
พอดีพอดีพอดีรวยเกินพอดีรวยเกินรวยเกินรวยเกิน
เหรอ รวยเกิน ตัวนี้ยายใส่ได้ไหมเนี่ย
ลูกแมวเหรอครับ
ครับ ใส่ได้ไหมยายใส่ได้ไหมครับ
มันไม่ได้มันตัวเล็ก
เหรอ
มันตัวเล็ก
เหรอ
มันตัวเล็ก
เหรอครับ ยายต้องใส่รุ่นไหนครับ
เดี๋ยวมาหาให้ยาย
หาหาให้หน่อยครับ ยายเลือกไม่เป็นครับ
อันนี้เสื้อพ่อนะครับ
ไหน เสื้อพ่อเอามาขายด้วยเหรอ
ใช่
ว้ายรวยอะไรเอาพ่อมาขาย
นี่สองชุดเลย
เหรอ
ใช่
ตัวกี่บาท
ห้าสามร้อย
ตัวสามร้อย
แม่ยายใส่อยู่
อันอันนี้ให้ยายใส่ตัวนี้เหรอ
ใช่ค่ะนี่นี่มีหนึ่งห้าแล้วก็ศูนย์
มีหนึ่งห้าแล้วก็ศูนย์เป็น
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
ยายใส่ตัวนี้เลย
สวยไหม สวยไหมครับ
สวยครับอันนี้ยายใส่
อ่าครับครับขอบคุณครับ
ชีพใช่ไหม